สวัสดีค่ะน้องมิริน วันนี้ มาพบกันอีกแล้ว อะไรบังเนี่ย เรายังอยู่ในจักรวาลเรื่องอันอันอันพ่อคิดว่าเรื่องนี้ก็คงน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแต่ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่า เรื่องฝันร้ายเราอยู่ในเลเวลสามนะคะ ฝันร้ายเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวของ ของใครนะกะทิ <coughs> เรื่องราวของกะทิในท้องทะเลว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาฟังกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ เรื่องฝันร้าย เรื่องโดยรพีพันธ์พัฒนาเวช เกื้อกมลนิยม ภาพโดยกฤษณะกาญจนาภา วชิรวรรณทับเสือ กะทิดูเรื่องโปรดกับแม่ กะทิดูเรื่องปลาใต้ทะเล เดี๋ยวจบเรื่องนี้เราไปนอนกันนะกะทิ ค่ะคุณแม่ ดูจบแล้วแม่พากะทิเข้านอน หลับฝันดีนะคะลูก ค่ะคุณแม่ แม่ก็ฝันดีเหมือนกันนะคะ กลางดึกกะทิฝัน โอ้โห สวยจังเลย มีปะการังเยอะแยะเลย เอ๊ะ นั่นกุ้งนี่นา ฮะ นั่นมันปลาไหลมอเร่ ช่วยด้วย กุ้งจะโดนกินแล้ว ไม่ต้องกลัวจ้า ฉันคือกุ้งพยาบาล ฉัน ช่วยทำความสะอาดฟันปลา จริงด้วยในสารคดีบอกไว้ว่า กุ้งตัวเล็กๆ จะเก็บเศษอาหารตามซอกฟันของปลาตัวใหญ่ๆ ปลากระเบนตัวใหญ่จัง มีปลาอะไรตัวเล็กๆอยู่เต็มไปหมด ฮะ หรือว่า ช่วยด้วย ปลากระเบนจะโดนกัดแล้ว ไม่ต้องกลัว ฉันคือปลาเหาทะเล ฉันจะช่วยทำความสะอาดตัวปลา จริงสิ ในสารคดีก็บอกไว้ว่า เหาทะเลตรงหัว จะทำหน้าที่ยึดเกาะกับตัวปลา แล้วก็จะคอยกินเศษอาหารจากตัวปลาแล้วก็แพลงก์ตอน นั่นปลาตัวเล็กนี่นา เอ๊ะ ช่วยด้วย ปลาตัวเล็กจะโดนกินแล้ว
โอ้ ไม่ต้องกลัว ฉันคือปลาปากกระเป้า ฉันช่วยตัวเองได้ นี่ไง พองตัว ฉันมีหนามแหลมแล้วก็หนังที่เหนียวมาก แถมถ้าปลาตัวไหนกินฉันเข้าไปก็คงจะโดนพิษในตับของฉัน ซึ่งบางทีก็ทำให้หมดสติหรือเสียชีวิตได้เลยนะ
เอ๊ะ ฉลาม ช่วยด้วย ฉันจะโดนฉลามกินแล้ว
ไม่ต้องกลัว ฉันมาขอความช่วยเหลือ ดูที่ปากของฉันสิ มีเบ็ดมาเกี่ยวที่ปากของฉัน ฉันน่ะไม่มีมือเลยเอาออกไม่ได้ หนูช่วยฉันหน่อยได้ไหม
โอ้ ฉลาม คงจะเจ็บน่าดูเลย เดี๋ยวหนูดึงออกให้นะ ระวังนะ อึ๊บ เออ ออกแล้ว
โอ้ ขอบใจมากนะหนู ถ้าไม่ได้หนูช่วย ฉันคงต้องลำบากแย่เลย
กะทิช่วยฉลาม ฉลามดีใจ
ฉันจะพาหนูไปเที่ยวรอบทะเลเลยนะ ไปดูปะการัง เกาะที่ครีบฉันสิ
ค่ะ สนุกจังเลย กะทิฝันดี เป็นไงคะ ใต้ท้องทะเล น่ากลัวหรือเปล่า ไม่น่ากลัวเลยใช่ไหมล่ะ น้องมิรินอยากไปเที่ยวทะเลไหมคะ ถ้าว่างๆก็ไปเที่ยวทะเลนะคะ อืม แหมพ่อชอบเรื่องนี้นะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วอ่ะพ่อชอบสารคดีมากเลย ถ้ามีโอกาสน้องมิรินก็ลองไปดูสารคดีนะคะ สารคดีใต้ทะเล ภาพสวยมากเลยค่ะ ได้ความรู้เยอะด้วย เอาละค่ะ วันนี้ก็คงหมดเวลาลงอีกแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าเล่มหน้านะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามนะคะ บ๊ายบาย รักน้องมิรินเสมอค่ะ